เชื่อมต่อ IG กับ Facebook หรือ Facebook Page นะคะทำยังไงเดี๋ยวดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเข้ามาที่ IG หรือ Instagram ของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มาที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ มันจะมีคำว่าตรงนี้ค่ะ ข้อมูลโปรไฟล์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับเพจมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นชื่อเพจของเรา ส่วนถ้าเป็น Facebook นะคะ เราก็เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย เรากดเข้าไปค่ะ ของโค้ชพิมพ์เนี่ยเชื่อมต่อกับเพจไว้นะคะ เขาก็บอกเลยว่าเราสามารถเปลี่ยนหรือสร้างเพจหรือว่ายกเลิกการเชื่อมต่อได้นะคะ เราก็สมมติพิมพ์กดยกเลิกการเชื่อมต่อไปนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถกดเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ดำเนินการแบบนี้ได้นะคะ สู่ระบบแบบนี้นะคะ มันก็จะเชื่อมต่อไปยัง Facebook ของเรานะคะ เราก็ใส่รหัสนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ เราก็จะกดเชื่อมต่อกับตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อกับเพจของเราหรือไม่นะคะ เราก็กดเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้เลยนะ อันนี้เราจะเชื่อมเพจของเรานะคะ เข้ากับ IG ของเรานั่นเองค่ะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการที่เราจะเชื่อมเพจเข้ากับ IG หรือ Instagram ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ